ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม กระดกลิ้นยาวมากเลยคุณพี่ อีเนี่ยมันแซบ
I was walking with the ghost.
เอาอย่างอื่นดีกว่าไหม ทันจิโร่ <coughs> ลองพากย์เสียงดูไหม ไม่ได้พากย์เสียงมานานแล้วส่วนมากร้องเพลงอย่างเดียวเลยอะ ทำไมเนี่ยคุณพี่ที่เหลือนี่ชอบพาไปแบบร้องเพลงทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะครั้งนี้เราลองมาพากย์ดีกว่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาพากย์เสียงเป็นน้องดีกว่าเด็กชายผมพากย์บ่อยสุดแล้วมั้งจริง พากย์บ่อยไหมก็ในไลฟ์ก็พากย์บ่อยอยู่แล้วในไลฟ์อะโอเคนะครับมาพากย์เป็นเด็กน้อยน่ารักสันสายดีกว่าปะ <coughs> เป็นพี่ชายเนาะเอ้ยไม่ใช่เป็นน้องชาย น้องชายเรียกพี่ชายโอเคนะครับมา โอเคสวัสดีครับอุ้ยมันเสียงมันแปลกๆป่ะวะ <coughs> สวัสดีครับ ผมโดนเองนะ มากันยังอ่ะ เล่นเกมด้วยกันไหม สนุกนะแต่ไม่รู้มันแหลกชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เอ้ยหลุดน้องหลุดน้องหลุด ก็ตอนนี้ ผมกำลังเล่นเกม Tower of Hell ครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะรอดไหมอ่ะ ผมร้องไห้ก่อนได้ไหมอ่ะ กลัวผมไม่รอดอ่ะ แต่ผมน่าจะตายในเร็วๆนี้แน่ๆเลยเพราะพวกพี่ๆอ่ะชอบแช่งผมให้ตายกันเร็วๆอ่ะครับ รู้ใช่ไหมว่าพวกพี่ชอบแช่งผมให้ตายเร็วๆอ่ะ ผมรู้นะ โอนี่จังบอกผมมา ติ่งแน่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  ป้าป้าป้าไอ้เหี้ยไอ้ควาย ทำไมต้องมูลี่ผมด้วยอ่ะ โอนี่จังบอกผมว่า พวกพี่ชายอ่ะชอบมูลี่ผมอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผมทำเสียแบบนี้มันบอกว่าไม่น่าถีบชิบหายเลย ไม่รู้เหมือนกันนะพวกพี่ๆเขาเป็นอะไรกันไปหมด <laughs> พอคือผมว่ามันทำเสียงแนวไม่ได้หรอกอ๋อทำเป็นเสียงกระเทยดีกว่าน่าจะเหมาะกับกูเยอะนะครับผมเนาะ ทำเป็นเสียงกระเทยดีกว่าปะเสียงแบบกระเทยกระเทยอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox กันค่ะ โอ๊ยตายแล้วฉันโดดยากจังเลยอะตอนนี้มันโดดไม่ได้แล้วอะโอ๊ยเจ็บไปหมดแล้ว โอ๊ยทำไมโดดยากจังเลยอะเนี่ยมันโดดไม่ได้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันด่าฉันไอ้เหี้ยเอ้ย พอเหอะเลิกด่าได้แล้วเดี๋ยว โอ๊ยโดดยากจังวะเอาจริงขออันนี้พูดจริงนะครับผมมันโดดยากจังวะทุกคนเอาจริง มันโดดยากมากนะเอาจริงเออทำไมมันโดดยากแบบนี้อะ เฮ้ยใครทำด่านมาวะอย่าให้รู้นะคุณพี่เดี๋ยวกูจะเอาน้ำมันไปเผาหน้าบ้านคนซ่าเลยหาเลย <coughs> โอ้ยวันเนี้ย ฉันเจอผู้ชายเด็ดๆนั่นล่ะว้ายตายแล้วผู้ชาย <laughs> อันนี้ต้องมาก่อนวะ inner ต้องมาก่อนใช่ปะ ว้ายตายแล้วผู้ชายว้าย อุ้ยตายแล้วผู้ชายหล่อจังเลยอ่ะ ผู้ชายหล่อจังเลยตรงนั้นน่ะเธอมองตรงนั้นสิผู้ชายหล่อมากเลยอะแกว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วกรีดไอ้ไอ้ อุ้ยตายแล้วเธอเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะไปอุ้มกลับบ้านนะแล้วเย็ดก็จะสบายเดอคอมโอ๊ยมันกินตับตับ อย่างเงี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยคันหู โอ๊ยโอเคนะครับเสร็จแล้วเนาะพอเลยผมว่าผมแม่งไม่ได้เล่นเกมแล้ววันเนี้ยเอาจริงเล่นเกมไปกูไม่มีสมาธิในการเล่นเกมแล้วตอนเนี้ยทำเสียงลุงรักเหรอ ติงนะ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  ป้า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  ไอ้ใหญ่ควาย พอเหอะ <laughs> เหมือนกูด่าคนดูเลยไม่ได้ด่านะครับผมเนาะอันนี้ไม่ได้ด่านะครับมันเป็นคำพูดของเขาเองนะครับผมเนาะ เอาเสียงนายกครับเฮ้ยไม่ใช่มันไม่ได้อะทหารเหรอทหารคนอ๋อทหารหน้าใหม่เหรอ ทหารไงวะ สวัสดีครับ ผมนายหมวดจันเขี้ยว มาดูแลบัญชาการที่นี่ครับ แบบนี้เหรอ ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูหนังแบบแนวนี้บ่อยนะครับผมเนาะ <coughs> ที่เสียง ว้ายผู้ชายละแก ผู้ชายเธอผู้ชายน่ะเดินผ่านมาหน้าบ้านฉันเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นปะเธอเห็นปะ เออเธอเห็นสิอุ้ยหล่อมากลำลำ เมื่อกี้แบบน้ำลายมันเยิ้มเลยทุกคนโอ้แบบโอ๊ยแบบน้ำเดินเลยเมื่อกี้นะเธอเห็นเปล่าเห็นเปล่าอุ้ยคนนั้นก็รู้ดีอู้คนนี้นอนมาอู้ อู้โอ้โอ้หัวใจกูจะวาย โอ้ยตายแล้วเธอคืนนี้เราต้องไปแบบเซเลบาคอมแบบซ้ำๆไปกินตับตับตับกันนะเฮ้ยมันต้องแบบเอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> พอเหอะกูว่าเหนื่อยแล้วพอ ทำบ่อยใช่ปะล่ะไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ได้ทำบ่อย ผมไม่ได้ทำบ่อย ทำบ่อยถึงไหนวะ ผมชายแมนๆครับ <laughs> กูไปต่อไม่ได้แล้ว หมดศักดิ์ศรีกูหมดแล้ว
มึงโดนโอ้